สามคนดังจีนา่าวิริยาหมอปไายสินสเป็นหนึ่งการันตีมูต่างประเทศยังไงให้ปังต้องไปกับเบสอินเตอร์เนชันแนลีเรียกว่าเป็นมหากรรมออกบูธจำหน่ายแพ็กเกจท่องเที่ยวไว้รองรับความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่มบ่อยมากที่สุดสำหรับบริษัทเบสอินเตอร์เนชันแนลทราเวลแอนด์เอเจนซี่จำกัดโดยคุณบุม๋มกุชลชลีปรียาดีกุลกรรมการบริหารที่รวมออกบูธในงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่30ณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิต โดยล่าสุดวันที่17มกราคมที่ผ่านมาได้เชิญคนดังสายมูสินแสเป็นหนึ่งหมอปลายไพรกะซิฟและนางแบบนักแสดงชื่อดังจีน่าวิรยามาร่วมแชร์ทริคไปมูกับทัวอยังไงให้ปังอีกด้วยก็จริงๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นวันที่แบบสนุกอีกวันหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าดาราสายมูระดับประเทศนะคะให้เกียรติมาร่วมงานกับบูมหาก็ถือว่าสท่านนี้ก็เป็นเป็นบุคคลที่ทํา เคยทำร่วมง,งานกันกับเบสนะคะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีนะคะแล้วก็ไปทัวร์ด้วยกันนะคะแล้วก็จีน่าอีกคนหนึ่ง mm hmm. ก็คือเป็นเหมือนลูกสาวแหละ mm hmm. จะไปเที่ยวด้วยกันมาบ่อยละนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นวันที่เราเข้าสู่วันที่2แล้วนะคะอย่างที่บอกในบุ๋มก็เตรียมโปรแกรมแล้วก็โปรโมชั่นมากกว่าร้อยเส้นทางนะคะ mm hmm. มาลดลดแลกแจกแถมนะคะแล้วก็ร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ที่บอกว่ารางวัลบุรุษค่าอทองคำา12เส้น ะคะได้ไปเลยคนเดียวนะคะร่วมลุ้นรางวัลใหญ่นะคะแล้วก็ iPhone 1 6 Pro Max แล้วก็สกู๊ตเตอร์ไฟฟ้ารวมถึงรูดบัตรเครดิตในงานนะคะไม่ชาร์จค่ะก็ก็ตอนนี้มาประมาณจริงๆเราตั้งเป้า4วัน200ล้านนะคะแต่ตอนนี้น่าจะประมาณ40%แล้วค่ะว่าสำหรับสาหรับช่วงวันครึ่งนะคะก็ลองมารุ้นที่เหลือนะคะ ก็พยายามตั้งใจค่ะเพราะว่าเราก็เจอกันแค่ปีละสองครั้งเท่านั้นเองจริงๆต้องบอกว่าด้วยความที่เราก็คือเป็นสายมูเป็นคนสอง,สอง,สองแสวงหาโปรแกรมในเรื่องราวสายมูต่างๆามาเจอเบสเนี่ยสิ่งที่เราได้รับคือเขาพาไปเที่ยวจริงพาไปใช้พาไปใช้ใ,ชในสถานที่จริงๆในทุกเรื่องราวทั้งหมดแล้วต้องบอกมีโอกาสได้รวมเพิ่กันท่านี้ต้องบอกมีขังใครที่เป็นสายมูฟังกนดีนะคือนะเบสในนั้นชื่อกรบอกแล้วคือเบสังนั้นพวกโปรแกรม ที่เป็นสายมูเขามีห mm ัว hmm. หน้าทัวร mm ์ hmm. ที่รู้และเชี่ยวชาญและแน่นอนมางานเนี่ยคุณมาเจอโปรแกรมมูต่างๆเนี่ยคุณสามารถซื้อได้อย่างมั่นใจค่ะกําลังจะมีแฟนไปดูกับเบสค่ะแต่ว่ายินดีมากๆเลยนะคะที่รายการพี่ผมมาลงที่ช่อง a น a ง i n t ทิทีค่ะอยากไปไหนกับเบสอยากไปทุกที่เลยนะคะแต่ว่าอยากเป็นทริปที่พักแม่ไปด้วย ก็ของรานะคะร่วมงานกับพี่บุ๋มกับอาจาร,รย์เป็นเด็กมาก็พักหนึ่งแล้วนะคะก,ก็รู้เลยว่าเบสนะคะทำทุกอย่างแบบว่ามีรายละเอียดมีดีเทลแล้วก็นึกถึงคุณภาพไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างแ<อ>ม้แต่างการกินการเดินทางทุกอย่างเลยนะคะ<อ>ก็ก็มั่นใจในเบสนะคะแต่ว่าไปอ่ะมีทริปอยากให้เบสจัดให้ในเรื่องของการที่ไปจะไปแก้บนส่วนตัวในครอบครัวออกไปเองก็คืออยากไปอีกนะคี่อยากไปแบบไพรเวทเลยค่ะจริงๆก็จีน่าก็เป็นรูปรักเบสอยู่แล้ว นี่ก็สูงสุดอยู่แล้วนี่แต่ว่าก็จริงๆจะบอกว่าตัดสินใจเลือกเบสได้ง่ายๆเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยจากที่สีหนา้าคุกคีอยู่กับเบสอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะคุณภาพเนี่ยเกินคำว่าพีเมียจริงๆไม่ว่าจะอาหารการกินโรงแรมทุกต่างๆนะคะแล้วก็เงินที่เสียไปเนี่ยรับรองได้ว่าอิ่มเอมกับบรรยากาศและภาพและความรู้ที่ได้ไปครบพ้วนแน่ๆค่ะยังไงก็ฝากไปด้วยค่ะเบสอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะก็ฝากนะคะเบสอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ บริษัทบุ๋มเนี่ยก็ถือว่าวันนี้เนี่ยสวันที่เรามีการจัดบูธม,มาเนี่ยเรายกครับนอกจากดารานักแสดงแล้วเราก็ยังพาตัวแทนจำหน่ายถึง24บริษัทชั้นนำมามาออกบูธด้วยกันนะคะเตรียมโปรแกรมไว้สำหรับต้อนรับในช่วงเทศกาลสงกรานนะคะแล้วก็มีโปรแกรมหลายๆโปรแกรมที่ทางเบสเนี่ยค่อยออกมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นเ,เส้นทางพิเศษอย่างเช่นคาซัคสถานนะคะหรืออื่นๆเนี่ย ตอนนี้เรียกได้ว่าเราเราก็พร้อมที่จะดูแลทุกท่านนะคะก็เชิญชวนมา,ามามาเที่ยวนะคะเชิญชวนมาใช้จ่ายเงินนะคะห,หาความสุขให้กับทุกท่านแล้วก็ครอบครัวนะคะไปกับเบสอินเตอร์เนชั่นแนลนั้นเราก็การันตีนะคะในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความแข็งแรงของบริษัทะคะ่ะ